นายเองก็เป็นได้นะทันจิโร่ผู้ใช้ปราณตะวันน่ะแต่เวอร์ชั่นดินน้ำมันนะ วันนี้เข้ามาแล้วนะจ๊ะชุดที่สองของ Collab Free Fire X DemonSlayer รอบนี้เป็นคิวของพ่อหนุ่มคามาโดะทันจิโร่ เป็นชุดที่สองแล้วนะครับก็ในตู้เนี่ยจะมีชุดทันจิโร่แล้วก็มีท่าเปิดตัวนะอันนี้เป็นท่าเปิดตัวที่จะวิ่งตวัดปานวาลีแล้วก็สลับเป็นปราณตะวันฟันแหลก โคตรจะเท่ลายเส้นนี่นึกว่าหลุดมาจากอนิเมะ ส่วนอันนี้เป็นท่ากดใช้ปราณวาลีฟ้ากระแสน้ำเกลือ เท่ทั้งสองท่าน่าโดนมากนะฮะรอบนี้ ก็มาในกิจกรรมหมุนตู้นะครับถ้าดวงดีก็อาจจะได้ชุดได้ท่าไปเลยแต่ถ้าดวงไม่ดีก็ต้องเก็บโทเค็นไปแลกนะจ๊ะซึ่งโทเค็นที่ใช้เนี่ยถ้าเป็นชุดก็สองร้อยถ้าเปิดตัวหนึ่งร้อยหกสิบถ้ากดใช้หนึ่งร้อยยี่สิบถ้าจะเหมาให้ครบทั้งสามอย่างเนี่ยก็ต้องมีสี่ร้อยแปดสิบโทเค็นนะฮะ
Okay.
ซึ่งเจ้าตู้นี้นะครับผมได้ทำการกดสุ่มไปเรียบร้อยแล้วนะก็ใช้วิธีกดสุ่มทีละสิบครั้งรัวยาวไปเรื่อยๆกดสุ่มไปกดสุ่มมาเนี่ยปรากฏว่าชุดทันจิโร่ออกมาก่อนเพื่อนเลยนะฮะแม่เปิดตัวอย่างเท่และพอได้ชุดมาเสร็จผมหันไปดูโทเค็นปรากฏว่าได้ครบสองร้อยแปดสิบเอ็ดโทเค็นเพียงพอที่จะแลกอีกสองท่าที่เหลือแล้วนะฮะก็เลยกลายเป็นว่าเบ็ดเสร็จกิจกรรมนี้ผมได้ของครบทั้งสามอย่างในราคา สองพันแปดร้อยห้าสิบ เพชรหรือประมาณแปดร้อยบาทนะครับ ทันจิโร่นั่นนายเหรอ นายล่าอสูรเยอะไปใช่ไหมตากแดดตัวดำเชียว ไม่ไหวจะเคลียร์ขอเปลี่ยนตัวก่อน ทันจิโร่นี่มันต้องออกแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นเอเชียหน่อยใช่ไหมเอาทัตสึยะแล้วกันไหนลองเปลี่ยนชุด นี่ เป็นไง ดูดีขึ้นทันตาเห็นคือถ้าจะเล่นชุดนี้ให้มันสมจริงเนี่ยผมว่าต้องเลือกตัวละครที่มันเข้ากับ character ของทันจิโร่ด้วยนะไม่งั้นมันก็จะเป็นแบบเมื่อกี้นะครับ วันนี้เราต้องไปพร้อมกระเป๋าทันจิโร่ด้วยนะสามเก้าเก้าเพชรก็เป็นกระเป๋าที่ไว้เก็บน้องเนไม่ให้โดนแดดนั่นแหละ มีอีกาบินเกาะข้างบนด้วยนะอีกานี่มันเป็นตัวที่บินสื่อสารในการ์ตูนใช่ไหมครับเวลสองก็เป็นตะกร้าหวายมีผ้าคลุมเวลหนึ่งเป็นตะกร้าสะพายใส่ถ่านเอออันนี้ทำดีนะเพราะว่าในเรื่องอ่ะทันจิโร่บ้านเป็นคนขายถ่านนะครับ ก็ถือว่ารอบนี้ Free Fire ตั้งใจทำนะเก็บรายละเอียดต่างๆได้ตรงกับเนื้อหาที่อยู่ในการ์ตูนเลยนะครับ ไหนลองเอาทันจิโร่มาม่อสาวหน่อยดิแก๊งไหนเนี่ยยืนกันอยู่สามคน <coughs> สวัสดีครับน้องๆพี่ทันจิโร่เองนะครับนี่โชว์ปานวาลีเป็นหนึ่งที น้องสาวถึงกับยืนงง พี่พศเอ้า รู้จักอีกเจอคนจำได้เฉยผู้สาวที่ไหนครับมายืนแต่งตัวเหมือนกันสามคนครับเนี่ยเท่เลยนะนี่เดี๋ยวโชว์ปานคมเขี้ยวสัตว์ป่า เค เอฟ ซี อย่างวะ จะกิน เค เอฟ ซี ต้องโทรหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์นะนี่มีส่งหัวใจให้ด้วยแม่แค่เราใส่ชุดทันจิโร่มาแค่นี้สาวๆถึงกับมายืนล้อมโอ้ปรบมือให้เลย ชื่ออะไรกันบ้างครับเนี่ยลาฟาฮิวหวีหมวยฮิวหวีบาฮิวหวีโอ้นี่มันแก๊งฮิวหวีนี่หว่าต้องอ่านดีๆนะฮิวหวีนะฮะ จี เอ็ม ล็อกเกลือไหมคะอ๋อไม่ครับไม่เหลือ <laughs> ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าตู้นี้ล็อกหรือเปล่าเอาเป็นว่าถ้าใครสุ่มแล้วเนี่ยโดนกันไปคนละกี่เพชรสามารถพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ด้านใต้คลิปนี้เลยนะครับ และนี่ก็คือชุดใหม่ทันจิโร่ปานวารีนะครับจัดว่าสวยใช้ได้เลยนะเนี่ยนึกว่าหลุดมาจากการ์ตูนด้านหลังเนี่ยก็เป็นกระเป๋าที่เนสโกะชอบเข้าไปแอบนะแต่ว่าตู้มันใบเล็กมากเลยเข้าไปอยู่ได้จริงปะเนี่ย ส่วนอันนี้ก็เป็นท่าเต้นนะครับปราณวารีกระบวนท่าที่สองกังหันน้ำเกลือ ลายเส้นเหมือนในอนิเมะเป๊ะเลยอ่ะเฮ้ยรอบนี้ทำออกมาดีจริงนะครับก็น่าจะได้กดใช้บ่อยๆนะถึงในอนาคตมันจะหมดการ collab หมดลิขสิทธิ์ไปแล้วเนี่ยเราก็ยังเก็บไว้กดเล่นได้นะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพาทันจิโร่ไปออกตามล่าอสูรนะฮะแต่ว่าในกระเป๋าด้านหลังเนี่ยเนซุโกะไม่ได้มาด้วยนะวันนี้เป็นเนซุแจ็คมาแทน เนซุแจ็ควิ่งตามอยู่ข้างหลังนะไอตัวนี้ไม่กลัวแดดวิ่งตากแดดได้ถ้าเป็นน้องเนนี่ต้องแอบอยู่ในตู้อย่างเดียวตอนกลางวันแพ้แดดนะไม่ได้ทาครีมกันแดดไงเลยต้องอยู่แต่ในตู้ ส่วนตอนกลางคืนค่อยออกมาอาละวาด เฮ้ย เจออสูรไอตัวนี้มันยืนยิ้มอยู่ริมที่ชุบน่าจะเนียนชุบเพื่อนแน่นอน เดี๋ยวต้องเข้าไปใกล้ๆ จังหวะนี้ทันจิโร่รวบรวมปาน กระบวนท่าที่เก้า ปราณตะวันฉาย พีเคแสนชัยมวยไทยยิม อ้าวอสูรใช้ลูกซองเอ้ยโกงนี่ว่า คนละยุคแล้วพ่อหนุ่ม คนละยุคแล้วพ่อหนุ่ม จะมาสู้ดาบเปลวเพลิงได้ยังไงฮิโดคามิคาวุระไรรัม โอ้โหโคตรเท่โคตรอันตรายทันจิโร่ดาบสู้ปืน นี่มันยุคไหนครับเนี่ยสมัยต้นตระกูลโชวะหรือเปล่าแต่ผมว่าน่าจะเป็นโชห่วยแทนนะเฮ้ยข้างหน้า จังวันนี้ทันจิโร่ควักปืนสับยิง ไอ้ข้างหน้าวิ่งมาอีกหนึ่ง จังวันนี้ทันจิโร่อัดตัวโชว์ไปอ่าทันจิโร่สไตล์นะได้ทั้งดาบได้ทั้งปืน ยังแอบอยู่เหรอพ่อหนุ่มออกมามอบซะเถอะเดี๋ยวเองจะเจอกระสุนเคลือบอาคม กระสุนปานตะวันยัดเข้าไปที่ตะตุ่มลวงหนึ่ง ไอ้ ย่องย่องอะไรริมเนิน ไม่นะคิดจะหนีข้าอย่างนั้นเหรอ แกหนีไปไหนไม่รอดหรอกทันจิโร่จะตามหลอกตามหลอน ไอ้นี่นอนเนียนฮิโดคามิคังุระ เอ้ายังไม่ทันสับเลยโลโลโนอาโซโลเฮ้ยนี่มันวันพีซนี่หว่า วันพีซปะทะ DemonSlayer ถ้าโซโลกับทันจิโร่สู้กันนี่ใครชนะครับเนี่ยแต่ผมว่าโซโลน่าจะชนะนะดูสเกลพลังมันยิ่งใหญ่กว่าทันจิโร่นะครับคือทันจิโร่มันเป็นแค่แบบว่านักดาบผู้ใช้ปราณแล้วก็ไล่ล่าอสูรทีละตัวเองนะฮะ นี่เดี๋ยวผมจะโชว์กระบวนท่าของอิโนสุเกะปราณสัตว์ป่าเขี้ยวที่ห้าเขี้ยวข้างอาจ้า ใช้ได้หมดทุกสิ่งอย่างนะทันจิโร่ก็ใช้ท่าอิโนสุเกะอิโนสุเกะก็ใช้ท่าทันจิโร่ไปหมดแล้วนะฟรีฟงฟรีไฟ ไปครับออกเดินทางต่อเราจะต้องรีบตามล่าอสูรก่อนที่วงมันจะบีบไม่อย่างนั้นเราจะรักษาน้องเนไม่ได้เฮ้ยข้างหน้า จังหวะนี้ ทันจิโร่สับยิง ปราณลูกตะกัวเจาะไอวอลคมๆเออ เจาะมันแจ็คสุโกะช่วยกันทำมาหากินหน่อย ช่วยกันทำมาหากินหน่อยน้องเดี๋ยวพี่อ้อมขวาให้ จางวันนี้สับติดโล่ล่วงไปหนึ่งมุกจ๋า แรมเพจจังวันนี้ทันจิโร่ลองแรมเพจ ใครก็ไม่รู้นะวิ่งอยู่ขอบวงยิงล่วงไปก่อน เดือนนี้ช่อง PojzPlaza มียอดรับชมจากผู้ติดตาม ห้าสิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแต่คนที่ยังไม่ได้ติดตามก็มีถึง สี่สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะเพราะฉะนั้นใครแวะเข้ามารับชมบ่อยๆรบกวนช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับจะได้ถึงสิบล้านซับไวๆนะครับ ตรงด้านขวาที่เราเห็นอยู่เนี่ยจะเป็นหมู่บ้านช่างตีดาบนะฮะ อันนี้ก็คือเป็นช่วงที่ทันจิโร่กำลังปกป้องหมู่บ้านเฮ้ยมีอสูร วิ่งบนสะพานเอ้า โลโลโนอาโซโล เมื่อกี้เพิ่งโดนไปนี่หว่า นี่แกเองเหรอโซโล ฉันก็คิดว่าเป็นปีศาจมาถล่มหมู่บ้านฉันเลยสับยิงล่วง โซโลมาทำอะไรที่หมู่บ้านช่างตีดาบเริ่มมัวแล้วนะเนี่ย ตอนนี้ก็มาถึงช่วงที่ทันจิโร่เดินทางออกมาจากหมู่บ้านช่างตีดาบแล้วนะเรามาอยู่กันที่บริเวณสุสานเป็นสุสานผีหลอกวิญญาณหลอน ผู้ใดที่โดนอสูรฆ่าตายก็จะมาโผล่แถวนี้เฮ้ย มันตัวอะไรโดดล่มลงมา ตกใจหมดเลย ไอ้นี่มันตามมาหลอกมาหลอนกันใช่ไหม เฮ้ยโดดหนีอย่างนั้นเหรอ ปราณตะวันฟันมั่ว ฮิโดคามิคามุระลายลำ อ่าโดนคาตานะทันจิโร่เข้าไปอสูรไม่สามารถฟื้นฟูร่างกายได้นะตายคาที่ จริงๆอสูรทำไมมันวิ่งกลางแดดได้ครับเนี่ยเฮ้ยหรือว่ามันจะเป็นบริเวณสุสาน มันชอบไปหาศพกินกันใช่ไหม อ้าวทำอะไรจะหมอบหรือจะนั่งหรือจะอะไร จะหมอบหรือจะนั่งหรือจะเดินหรือจะนอน งงนะงงนะเนี่ยไอตัวนี้มันมาทำอะไรแถวนี้อ่ะหรือว่าเขามองเห็นวงล่วงหน้าเลยเข้ามาเตรียมการก่อน แกจะต้องเจอท่าปิดท้ายฮิโดคามิคังระลายลำไปแอบฟะไทยมาไอยอยอ ชื่ออะไรเนี่ย ชื่อแต่ละคนดีๆทั้งนั้นเดี๋ยวขอทันจิโร่ช้อปปิ้งก่อนนะครับ ซื้อชิปอัปเกรดใส่ลูกซอง เฮ้ยลงมาอีกหนึ่ง จังวันนี้เนสแจ็คไล่ยิงตอดไปเอาเรียบร้อย ร่วงกลางถนน มาคนเดียวหรือพ่อหนุ่มไม่น่าจะมาคนเดียวหรอกวงมันบีบมาตรงนี้เขาน่าจะมากับตี้นะตี้ที่เหลืออยู่ไหนก่อน น่าจะแถวนี้แหละจังหวะนี้ทันจิโร่ขอเปิดฮาคิก่อนเฮ้ย บนโรงพยาบาลตัวหนึ่ง บ้านแอลอีกตัว คนละทิศเลย นี่เราอยู่กลางวงล้อมนี่ว่าเฮ้ยเนสแจ็คถอยก่อนเว้ย ทางขวาก็มีเหรอ มีไอวอลแล้วคนอยู่ไหน นู่น เอ้า ล่วงเลย โชว์ท่าไปหน่อยกังหันน้ำเกลือกระแสน้ำวน ท่าโคตรจะเท่อะ นึกว่าอยู่ในอนิเมะจริงๆนะเนี่ยลายเส้นงี้ใช่เลยนะครับเป็นอนิเมะที่ดูง่ายแล้วก็ดังมากนะยุคนี้เด็กๆชอบ หมดไหมโซนนี้ เฮ้ย มันมีตัวพุ่งไอ้นี่มันอสูรวิ่งไว ข้างขึ้นที่สอง อยู่หลังไอ้วอเจอปาน อาร์ จี เอส เข้าไป อาร์ จี เอส เคลือบอาคม ยิงถล่มมันอยู่หลังไอ้วอ หยอดระเบิดเข้าไประดมอย่าให้ยั้งเออหยอดเข้าไปเยอะๆเรียบร้อย ปราณสัตว์ป่าเขี้ยวที่ห้าเขี้ยวกระชากถุงเกลือ ทันจิโร่ผู้ใช้หมดไม่สนปานใคร ห้าคนสุดท้ายครับศัตรูเหลือสามแล้ววงมันเหลือแค่นี้นะเนี่ยไม่ค่อยได้มาจบวงแถวนี้นานแล้วนะ เมื่อกี้เห็นตัวหนึ่งอยู่ตรงโรงพยาบาลนั่นยังวิ่งอยู่ ไอตัวนี้น่าจะเป็นอสูรที่มีพลังเยอะ มันวิ่งเล่นอยู่ริมขอบ มันทนหมอกด้วยนะ แต่มันมาด้วยกันใช่ไหมนะสองคน สองคนหรือว่ายิงกันอยู่ ทันจิโร่สับเปิดล่วงไปหนึ่งติ๊กติดโควิด ขวาอีกตัวหนึ่งเห็นครบหมดแล้วซ้ายสองขวาหนึ่ง จังหวะนี้ หยอดปราณ อาร์ จี เอส ไป โดน ทันจิโร่สับยิงไป เลิกใช้ดาบชั่วคราวมันต้องใช้ปืนสลับสับยิง ยุคนี้น่าจะเป็นยุคภาคพิสดาร มีทั้งดาบมีทั้งปืน เอ้า เหลือตัวเดียวนี่หว่าซ้ายแตกหมดแล้วหรอ เหลือตัวเดียวแบบนี้ มันต้องใช้ท่าไม้ตาย เปิดระเบิดน้ำกรดหยอดเข้าไปก่อน ปูพรมเปิดไฟ เดี๋ยวเองจะเจอท่าไม้ตายลับที่ทันจิโร่ฝึกฝนมาอย่างยาวนานเอ้าวิ่งออกนอกวงทำไม ปานลำระบำชาวเกาะอาจารย์ ปานอัญชลีวันทา อภิวาทอาจารย์
We don't need to know just where to go. It's all on tempo. I don't wanna see you rushing. Ooh, well, no, it's just little love me. Ooh, I think that you just lost it. Ooh, well, the wheel that keeps you spinning. But baby, you, you know, I just wanna be inside in your clouds. You.